มื้อนี้ก็สิมาพาเบิ่งต้นไม้นะครับ เบิ่งต้นไม้หลายหลาก ต้นไม้ที่สำคัญที่สุดคือกินได้ ประจำวัดป่าบ้านหางเหยก็คือบักไฟ กับบักแงว บักแงวว่าแม่นมันดับแนวเลยไปละบุ มีแต่บักไฟล่ะพี่น้องเอ้ย หน้าฤดูกาลนี่บักไฟนี่กำลัง ที่นี่ที่ว่ามันก็เป็นไปตามต้นไอ้ หมากไม้ตามฤดูเนาะมาเบิ่งกันนี่เห็นไป นี่ก็คือบักไฟ บักไฟประจำเป็นกกไม้เป็นไม้ตามฤดูกาลของ
อ่านแท้
วัดบ้านหางเหยเนาะครับเนาะนี่เป็นไดดกบ่ อันนี้มันว่าท่านดกเด้อพี่น้อง
หาบันไดกัน
ปีนั่นนี่แม่นว่า หมากมันนี่ซ้ำใบวะ อันนี้เบิ่งเด้อนี่พุ่น นี่ บักไฟ นี่คือต้นหนึ่งเด้อนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นที่สองต้นที่สองก็บ่ค่อยดกดอก มันเป็นน้ำมีหยังบุมันเป็นน้ำดินฟ้าอากาศเป็นไหนบุนี่ ดก ก็พ่อได้กินพ่อได้ฉันนี่ล่ะ นี่บักไฟ นี่เนาะเห็นนี่ บักไฟ ไปเบิ่งอีกต้น ฟังทางพุ่น นี่เนาะ อันนี้ ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ แปลก บ่เป็นหมาก แต่ว่าต้นนี้หังเป็น มันเป็นน้ำอีหยัง ก็บ่ฮู้เนาะก็ถามผู้เพิ่นฮู้ว่ามันเป็นน้ำอีหยัง นี่เนาะ ในเวลานี้ก็ใกล้ที่จวนที่สันเพลแล้ว ที่เน้นเล่ากำลังสิขึ้นไปเอาไปใส่ผ้าเพ่นไปว่า
ใช่
เอาไปถวายให้หลวงพ่อ
โอ้ยยันตก ยันตก หาทาง
ระวังเด้อคุณเน้น ตกลงหันนี่ ในบางสกุลเนี่ย
ซื้อนี่
นี่นะครับ ในเวลาช่วงนี้ก็เป็นประมาณ จะโมง 4 โมงกว่าเนาะกำลังสิ ใกล้ที่ได้ฉันเพลพี่เน้นเล่ากำลังสิขึ้นไปเอา หมากไม้ไปใส่ผ้าเพลเอาไปถวาย พระคุณเจ้าอยู่ใน วัดเนาะโอ้ สุกง่อมแต่แม่นเขาก็พ่อเกี่ยวล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ล่ะ
เอา <laughs>
เอานี่เด้อ นี่มาได้มาละอีกปุ่มหนึ่งล่ะพี่น้องเห็นไหม นี่คือหมากไฟ เนาะ ไฟมันกับว่ามันก็หวานได้ล่ะพี่น้อง
เอาลุง
มันก็
เอากระตามานี่มา
หวาน หวานพ่อกินพ่อนี่อยู่ ว่าเรียกที่ว่าอู้นั่นโอ้ยเนาะหลุดมือแล้วบาด
หากระตาไว้เนี่ยมา
เดี๋ยวเบิ้ง นี่เนาะอีกต้นหนึ่ง นี่ นี่บักไฟ
เอาเสียงที่ฟ้าไม่นะ
บักไฟ เจ้าก็คือบ่เอาไว้นี่แหม เว้ย
มันหมายกับซีเนาะซัวได้ซัวดีนะเนี่ยปอบไปหาเลย
นี่เนาะครับพี่ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง แล้วสิพาไปเบิ่ง มีแต่ หมากไม้ที่ นี่ได้เด้อพี่น้อง นี่ ต้นหนึ่งนี่ครับ <coughs> เอ้ย นี่ ครับ นี่ก็บ่ปานใด นี่ก็บ่ปานใดเนี่ยครับ บ่ อันนี้นี่ปานใด บ่ค่อยดก เนาะ อันนี้เป็นต้นป่าบักไฟเนี่ยครับ บริเวณนี้ ป่าบักไฟ นะครับนี่ บริเวณนี้เป็นบริเวณป่าบักไฟ บักม่วงก็บ่ค่อยดกเด้อพี่น้องมันเป็นนำอิหยังมันเป็นนำ ดินฟ้าอากาศ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นบักแง้วตัวนี้ บักแง้ว อันนี้บักไฟ นะครับเนาะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นบักแง้วนะครับต้นบักแง้ว คือเก่า พี่น้องผมก็ ถ่ายทำมาประมาณ 4-5 นาทีแล้วเนาะครับเนาะ ผมขอหยุดการถ่ายทำไว้พอส่ำนี้เด้อ
นี่บ่
อย่าติดตาม
เสียไป
อย่าลืมติดตามอย่าลืมกด Subscribe เป็นจั่งใดนี่ โอ้เนาะ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ขอให้รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดเพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอก อยู่กับจิตกับใจ เฮาสิรักษาสุขภาพ เฮาก็ต้องรักษาจิตใจก่อนเนาะ รักษาจิตใจ ในเมื่อจิตใจมัน บ่มีความทุกข์ความโศกความเศร้าแล้วเพิ่นว่า มโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยาเนาะ ให้รักษาจิตใจใจเป็นหัวหน้าฮะ ผมก็ขอหยุดการถ่ายทำไว้พอส่ำนี้เด้อ